สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เรียนรู้การเขียนโปรแกรมจากปัญหาคณิตศาสตร์ เดี๋ยวเราจะมีปัญหาคณิตศาสตร์กัน1เรื่อง แล้วก็แก้ปัญหาโดยใช้วิธีจริงเนี่ยใช้เหตุผลทางด้านคณิตศาสตร์ แล้วก็แก้ปัญหาโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ การหาจำนวนของตัวประกอบจำนวนเฉพาะ p ในผลคูณของลำดับเลขคณิต จำนวนเฉพาะก็อาจจะเป็น 2 3 5 นะ 1 2 3 4 5 ถึง 100 ก็ถือว่าเป็นลำดับเลขคณิตนะพอคูณกันก็มีความหมายตรงกับคำว่า 100 factorial มี 2 เป็นตัวประกอบกี่ตัว มี 3 เป็นตัวประกอบกี่ตัวนะ สำหรับ100 factorial นั้นนะก็สามารถใช้สูตรเลอจองได้ นะย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะมีสูตรเฉพาะ นะใช้สูตรเลอจอง แต่ถ้าลำดับเลขคณิตเป็น 1 8 15 22 29 จนกระทั่งถึง 2,500 คูณกันนะถามว่าในผลคูณนี้ มี 2 เป็นตัวประกอบกี่ตัว มี 3 เป็นตัวประกอบกี่ตัว จะใช้สูตรเลอจองได้ยากล่ะ 1 4 7 10 13 ถึง 1,000 ก็ถือว่าเป็นผลคูณของลำดับเลขคณิต ในผลคูณนี้เนี่ยมี 2 เป็นตัวประกอบกี่ตัว มี 3 เป็นตัวประกอบกี่ตัว เดี๋ยวเราจะหากัน หาโดยใช้วิธีจริงเนี่ยใช้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ แล้วก็ใช้วิธี mathematical programming เขียนโปรแกรมค้นหากัน ทำนองเดียวกันนะ 2 5 8 11 ลำดับเลขคณิตนะพจน์แรกคือ 2 ผลต่างร่วมคือ 3 คูณกันจนกระทั่งถึง 2,549 นะผลคูณตัวเนี้ยมี 2 เป็นตัวประกอบกี่ตัว มี 3 เป็นตัวประกอบกี่ตัว เดี๋ยวเราจะค้นหากันนะโดยใช้วิธีจริง แล้วก็ใช้วิธีเขียนโปรแกรม นะก็ทบทวนกันนิดนึงนะ enp นะนี่ก็เป็นฟังก์ชันนะจำนวน ของตัวประกอบจำนวนเฉพาะ p ใน n factorial นะก็อ้างใช้สูตรเลอจองเลยนะ10 factorial มี 2 เป็นตัวประกอบกี่ตัว 8 ตัว 10 factorial มี 3 เป็นตัวประกอบกี่ตัว 4 ตัว อันนี้ก็ขอพูดเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าสูตรเลอจองนั้นบันทึกคลิปมาให้ดูทั้งหมด 3 คลิป นะคลิปหมายเลข 66 516 518 เนี่ย เกี่ยวข้องกับสูตรเลอจอง ตรวจสอบคำตอบกันเนี่ย10 factorial แยก factor ได้เป็น2กำลัง8คูณ3กำลัง4คูณ5กำลัง2คูณ7นะก็ตรงกับนี่ไง8 4 2 1 8 4 2 1 เพราะฉะนั้นถ้าเป็น n factorial ใช้สูตรเลอจองเลยนะแต่ถ้าเป็นผลคูณของลำดับเลขคณิตตัวอื่นๆ เดี๋ยวเราจะมาค้นหาคำตอบโดยใช้วิธีจริงแล้วก็ วิธีเขียนโปรแกรม การแก้ปัญหาคณิตศาสตร์จากง่ายไปยากนะอันนี้ก็เอามาจากหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 24 1 4 7 10 13 ถึง 1,000 อันนี้เป็นลำดับ เลขคณิตพจน์แรกคือ 1 ผลต่างร่วมคือ 3 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือผลคูณของลำดับเลขคณิต ถามว่าผลคูณตัวนี้เนี่ย ลงท้ายด้วย0กี่ตัว คำว่าลงท้ายด้วย0กี่ตัวเราก็ดูว่า0มันมาจากเนี่ย หารได้10ลงตัวเนี่ย10มันมีตัวประกอบ2ตัวคือ2กับ5เราก็ดูตัวประกอบของเลข5นะ เพราะว่าตัวประกอบเลข5จะมีน้อยกว่าตัวประกอบเลข2พอรู้ว่าตัวประกอบเลข5มีกี่ตัวก็สามารถสรุปได้ว่า ลงท้ายด้วย0เท่ากับจำนวนตัวประกอบของเลข5ที่ปรากฏในนี้ การค้นหาตัวประกอบเลข5นะก็ขั้นที่ 1 1 4 7 10 13 ถึง 1,000 นั้นน่ะ ดึงเฉพาะส่วนที่เป็นทวีคูณของเลข5ก็มีเลข10ถัดไปก็25 40จนกระทั่งตัวสุดท้ายคือ 1,000 เลขพวกนี้เนี่ย ดึงเลข5ออกมาอย่างละตัวเอาอย่างละตัวนะ10ก็เอาเลข5มาตัวเหลือข้างในเหลือ2 25เอา5ออกมาตัวเดียวนะ ข้างในเหลือ5 40ดึงเลข5ออกมาก็เหลือ8นะ เพราะฉะนั้น1 4 7 10 13คูณกันถึง 1,000 เราก็แยกส่วนเป็น 5ยกกำลัง67นะ คูณ258ถึง200 k ก็คือส่วนที่ไม่ใช่ทวีคูณของ5นะส่วนที่5หารไม่ลงตัวนั่นแหละนะมารวมกันไว้ที่ตัว k ขั้นถัดไปเราก็ค้นหาใน258ถึง200เนี่ย มีเลข5ปรากฏอยู่กี่ที่นะหลักคิดก็คือ ดึงส่วนที่เป็นทวีคูณของเลข5ออกมาก็มีเลข5 20นะ35จนกระทั่งถึง200 5 20 35ถึง200 ดึงเลข 5 ออกมาได้ 14 ตัว ข้างในเนี่ยดึงออกมาอย่างละตัวแค่นั้นนะ 20 ดึงเลข 5 มาก็เหลือ 4 35 ดึงเลข 5 มาก็เหลือ 7 200 ดึงเลข 5 ออกมานะเหลือ 40 นะยังไม่ออกมาหมดนะ ต่อไปก็ดูว่าใน 1 4 7 ถึง 40 นั้นน่ะ นะมีทวีคูณเขาเลข 5 กี่ตัวมี 3 ตัวคือ 10 25 40 เราก็ดึงตัวร่วม 5 ออกมาได้ 3 ตัวเหลือข้างในอีก 1 ตัว โดยรวมก็แปลว่า มีเลข 5 ทั้งหมดเนี่ย67 14 3 แล้วก็ 1 ตัวนี้ นะเอามาบวกกันก็มีเลข 5 ทั้งหมด 85 ตัว นะผลคูณตัวนี้เนี่ยนะตัวประกอบเลข 2 มันจะมีเยอะกว่าเลข 5 มันก็สรุปได้เลยว่า ผลคูณของลำดับเลขคณิตตัวนี้ ลงท้ายด้วย 0 85 ตัว อันนี้คือวิธีจริงนะสามารถค้นหาได้ว่า ผลคูณของลำดับเลขคณิตตัวนี้ นะมีเลข 5 เป็นตัวประกอบทั้งหมด 85 ตัวนะแต่เลข 2 นี่ยังมีอีกนะนี่แค่บางส่วนนะ167นะเพียงแต่ว่า เราตอบคำถามตรงไปตรงมาก่อนแค่นี้นะลงท้ายด้วย0กี่ตัว พบเลข 5 85 ตัวก็สรุปได้เลย ลงท้ายด้วย0 85 ตัว นี่คือวิธีจริงจัดรูปพิชคณิต การแก้ปัญหาคณิตศาสตร์จากง่ายไปยากเนี่ยก็ เขียนคำถามจากง่ายไปยากไว้หลายข้อนะในหนังสือเล่มนี้ นะคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 24 นะ เวอร์ชั่นกระดาษปกสีชมพูเวอร์ชั่นอีบุ๊กเนี่ย สนใจเกี่ยวกับแนวฟังก์ชันจำนวนเต็มนะอย่าง ENP นะ Euler Free Function สูตรเลอจองก็ ไปดูในหนังสือที่เป็น e-book เหล่านี้ได้ นะก็สนใจก็ไปร้าน Meb Market ผังงานของการหาจำนวนประกอบจำนวนเฉพาะใน n นะ ในตัว n เนี่ยมี p อยู่กี่ตัว ตอนนี้จะใช้ mathematical programming แล้วนะ แล้วก็ผังงานนี้นะ เหลือแต่เปลี่ยนภาษา Mathcad นะ Mathematica Maxima นะ ภาษา R ภาษา Python เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เมื่อกี้ปัญหาคณิตศาสตร์ทำโดยวิธีจริงให้เห็นแล้วนะ ตอนนี้จะใช้ programming ละ จำนวนตัวประกอบ p ใน n ก็แปลว่า input 2 ค่า n แล้วก็จำนวนเฉพาะ p เขานะตัวแปรสำหรับการนับ ถ้า p หาร n ลงตัวนับ 1 เพิ่มเข้ามา เขาเท่ากับเขาบวก1นะแล้วก็ n หารด้วย p ฝากไว้ที่ n นี่คือลดขนาดของตัว n ลง นะ จนกระทั่งนะ p หาร n ไม่ลงตัวก็วนลูปออกมา แล้วก็พิมพ์เขา นะก็ได้จำนวนของตัวประกอบ p ใน n อันนี้คือผังงานในการหาจำนวนตัวประกอบจำนวนเฉพาะ p ใน n Mathcad เนี่ย รับค่า n รับค่า p เขาเป็น 0 ใช้ while loop เนี่ย modulo ในที่นี้หมายถึงนะ n หาร p เหลือเศษ0นะ ถ้าหารลงตัวเขาก็เพิ่มขึ้น1นะแล้วลดขนาดของ n ลงไปนะ n หารด้วย p ฝากไว้ที่ n แล้วก็วนมา loop while ใหม่ นะ ถ้า p หาร n ไม่ลงตัวก็ออกจาก loop while มาพิมพ์ค่าเขา นะในที่นี้120 มี 2 เป็นตัวประกอบ 3 ตัว นะนี่ก็แยก factor โดยใช้ความรู้นักเรียนประถมก็ได้นะ120 แยก factor ได้กี่ตัวอะไรบ้าง ความรู้นักเรียนประถมก็ตอบได้ Mathcad ก็ตอบได้ ภาษา Mathcad ถ้าอยากใช้ก็ไปดู Mathcad Prime เนี่ยเขาอนุญาตให้ใช้งานได้ฟรี 30 วันเนี่ย หลังจากนั้นก็ยังใช้งานได้ฟรีนะ แต่ว่าเป็นบางส่วนของ Mathcad Prime นะ เกี่ยวกับ Mathcad ก็บันทึกคลิปไว้ให้ดูแล้วนะ Mathcad นั้นนะสามารถนำคำสั่งพวกนี้รวมกันเป็นฟังก์ชัน programming รับค่า n รับค่า p เห็นไหมต่างจากผังงานเมื่อกี้เนี่ย นะ n 120นะแล้วก็รับค่า p ตอนนี้ n ผ่านมาทางนี้นะ p ผ่านมาทางฟังก์ชัน f ใหญ่ 10 factorial มี 2 เป็นตัวประกอบกี่ตัว 8 ตัว ฟังก์ชันนี้ทำงานแล้วนะทำงานเหมือนกับอธิบายเมื่อกี้เขาเป็น 0 ถ้าหารลงตัวก็เขาเพิ่มค่า 1 ถ้าหารไม่ลงตัวก็วนออกมาพิมพ์ค่าเขา นะเนี่ยโปรแกรมเนี่ย10 factorial มี 3 เป็นตัวประกอบกี่ตัว 4 ตัว มี 5 อยู่ 2 ตัว มี 7 อยู่ 1 ตัว ตรวจสอบคำตอบโดยการแยก factor นะ ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ จากผังงานนี้ np นะมองเป็นฟังก์ชัน programming เขาเป็น0นี่ภาษา Mathcad ใช้อย่างนี้0ฝากไว้ที่เขา While นะ p หาร n ลงตัวเขาเพิ่มค่า 1 เก็บไว้ที่ตัวแปรเขา นะ ลดขนาด n ลงไปตัว p นะแล้วฝากไว้ที่ n จนกระทั่งถ้า p หาร n ไม่ลงตัวก็วนออกมาพิมพ์ค่า นี่คือภาษา Mathcad นะ คำนวณธรรมดาก็ได้มองเป็นฟังก์ชัน programming ก็ได้ Mathematica นะ รับค่า n นะ10 factorial รับค่า p p เป็น 5 เขาเป็น0นะ while loop นะ ถ้า p หาร n ลงตัวเขาเพิ่มค่า 1 n หารด้วย p ฝากไว้ที่ n นะ ลูปของ while เนี่ยตัวนี้ทำงานจนกระทั่ง p หาร n ไม่ลงตัวก็วนออกมาพิมพ์ค่าเขา10 factorial มี 5 เป็นตัวประกอบ 2 ตัว นะ ก็เรียนรู้คำสั่ง Mathematica กันนิดนะ factor integer เนี่ย นะ10 factorial มีตัวประกอบกี่ตัวอะไรบ้างเนี่ย ใช้คำสั่ง factor integer ไม่มี Mathematica ก็ไปใช้ Wolfram Alpha ก็ได้ Mathematica นะ นิยามฟังก์ชันนะ f ใหญ่นะ num นะ pr ก็ prime number นะนี่คือ format ของฟังก์ชัน programming ของ Mathematica มองเป็นโมดูลนะ รับค่า n รับค่า p เขาเป็น0ในวันขึ้นมานี้ละเขาเป็น0 while loop เมื่อกี้นะพิมพ์เหมือนเดิมเลย แต่เวลาเรียกใช้งานนะเรียกใช้งานก็ดูว่า ลำดับเลขคณิตพจน์แรก a เป็น 1 ผลต่างร่วม d เป็น3นะคูณกันทั้งหมด334 เทอม มีตัวประกอบเลข 5 อยู่กี่ตัวนะ พอส่งตัวเลขนี้เข้าไปนะก็คือ num ตัวนี้นะ p ก็คือ prime number ตัวนี้เป็น 5 รันแล้วได้ 85 ตัว ตรงกับวิธีจริงที่เราคำนวณเมื่อตะกี้นี้นะ มีตัวประกอบเลข 5 อยู่ 85 ตัว แต่นี่ใช้ โปรแกรม Mathematica นะวิธีจริง กับ programming คำตอบต้องเท่ากัน MATLAB นะ n 120 p 2 เขาเป็น 0 while loop นะ ถ้า p หาร n ลงตัว เขาเพิ่มค่า 1 n หารด้วย p ฝากไว้ที่ n วนจนกระทั่งนะ n หาร p ไม่ลงตัวออกนอกลูป while มาพิมพ์ค่าเขา รันโปรแกรมแล้วนะ120 มี นะ2เป็นตัวประกอบ 3 ตัว นะก็พูดอีก นักเรียนประถมเขาก็แยก factor 120 ได้นะ MATLAB ก็แยก factor ได้ อันนี้ก็โจทย์ข้อเดิมนะเพียงแต่ว่า นี่คือวิธีจริงจัดรูปพิชคณิต จนกระทั่งพบว่ามีเลข 5 เป็นตัวประกอบ 85 ตัว นะใช้ฟังก์ชัน programming Mathematica เมื่อกี้รันโปรแกรมแล้วก็ได้ 85 ตัวเหมือนกัน การแก้ปัญหาคณิตศาสตร์จากง่ายไปยากนะมาดูโจทย์ปัญหาอีกหนึ่งข้อนะ1 8 15 22นะเป็นลำดับเลขคณิต พจน์แรกคือ 1 ผลต่างร่วมคือ7นะ1 8 15 22 คูณกันจนกระทั่งถึง 2,500 นะ ตัวเลขเนี้ยมี 11 เป็นตัวประกอบอยู่กี่ตัว เราก็จัดรูปพิชคณิตนะ ดึงทวีคูณของ 11 ออกมาก็มี 22 99 176 ตัวสุดท้ายคือ 2486 ในนี้นะมีเลข 11 กี่ตัว 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว ถึงตัวนี้ก็ 33 ตัว นะใช้ฟังก์ชันหลังคามาช่วยนับก็ได้ ถัดไปนะดูว่าตัวเลขส่วนที่เหลือเนี่ยนะเมื่อกี้เราดึงตัวร่วม 11 ออกไปแล้วเนี่ยก็เหลือ 2 เหลือ 9 เหลือ 16 จนกระทั่งถึง 226 ในนี้เนี่ยนะ มีตัวเลขที่เป็นทวีคูณของ 11เนี่ยก็คือ 44 121 แล้วก็ 198 ก็แปลว่าในนี้มีเลข 11 อีก 3 ตัว นะ ลดทอนลงไปอีก 44 หารด้วย 11 เหลือ 4 ตัวนี้หารด้วย 11 เหลือ 11 ตัวนี้หารด้วย 11 เหลือ 18 พบ 11 อีก 1 ตัว ก็แปลว่า ผลคูณของลำดับเลขคณิตตัวนี้มี 11 ปรากฏอยู่ทั้งหมด 37 ตัว 33 3 แล้วก็1นะ โดยใช้ฟังก์ชัน programming ภาษา Mathematica 37 เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นวิธีจริง นะ ฟังก์ชัน programming คำตอบต้องเท่ากัน ผังงานเดิมเปลี่ยนภาษาละ ภาษา Maxima ภาษา Maxima นั้นนะกำหนดค่าตัวแปรเขาใช้โคลอน นะ n กำหนดค่าเป็น 10 factorial p กำหนดค่าเป็น 5 เขากำหนดค่าเป็น 0 เห็นไหมถ้า Maxima ใช้โคลอน นะแต่ Mathcad ใช้นะใน programming ใช้ลูกศรนะ while loop นะ ถ้า p หาร n ลงตัวเขาเพิ่มค่า 1 เก็บไว้ตัวแปรเขา n หารด้วย p ฝากไว้ที่ n นะทำงานจนกระทั่ง p หาร n ไม่ลงตัวออกนอก while loop มาพิมพ์ค่าเขา10 factorial มี 2 เป็นตัวประกอบเนี่ย8 ตัวตอนนี้เลข 5 นะ มี 5 เป็นตัวประกอบ 2 ตัว นะ ภาษา Maxima ใช้คำสั่ง factor ได้ นะ10 factorial factor ออกมาเลยก็ 2กำลัง 8 3กำลัง 4 5กำลัง 2 7กำลัง 1 คูณกัน ฟังก์ชัน programming ของ Maxima นะมอง f ใหญ่ number แล้วก็ prime p พอรับค่าไปแล้วนะก็เอา number ตัวนี้ไปฝากไว้ที่ตัว n ตัวเล็ก prime p ตัวนี้ไปฝากไว้ที่ตัว p ตัวเล็ก เขาเป็น 0 while loop ทำงานเหมือนเดิมเลย ทำงานเสร็จแล้วก็พิมพ์ค่าเขาออกมา อันนี้คือรูปแบบฟังก์ชัน programming ของ Maxima การเรียกใช้เนี่ยก็ f ใหญ่ 10 factorial 5 ก็ตอบว่า 10 factorial มี 5 เป็นตัวประกอบ 2 ตัว f ใหญ่ 100 factorial 5 เนี่ยก็ตอบแล้วว่าใน 100 factorial นั้นน่ะมี 5 เป็นตัวประกอบ 24 ตัว อันนี้ก็มาจากหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ 24 นะ 55 มาจาก5คูณ11นะ ตัวประกอบเลข 5 ในนี้มี 91 ตัว ตัวประกอบเนี่ย11 ในนี้ต้องมีนะ น้อยกว่าเลข 5 นะ แล้วตรวจสอบแล้วมีแค่ 37 ตัว นะ ก็แปลว่า k มากสุดที่ทำให้ 55 ยกกำลัง k หารผลคูณของลำดับเลขคณิตตัวนี้ลงตัว k มีค่าเป็น 37 นะอันนี้ก็เป็นการประยุกต์คำถาม ยังอยู่ที่โปรแกรม Maxima นะ Factor เป็นคำสั่งแยกตัวประกอบนะ i คูณกันตั้งแต่นะ1ถึง10นะก็คือ 10 factorial แหละนะ10 factorial มี 2 เป็นตัวประกอบ 8 ตัว 3 เป็นตัวประกอบ 4 ตัวนะ5 เป็นตัวประกอบ 2 ตัว 7กำลัง 1 ตัวนี้ ผลคูณของลำดับเลขคณิตพจน์แรก a เป็น 1 ผลต่างร่วมเป็น 7นะคูณกันทั้งหมด 358 พจน์ คำสั่งของ Maxima คือ product A บวก i ลบ1คูณ d นี่คือเทอมทั่วไปของลำดับเลขคณิตนะเรียนกันในชั้นม.ปลายนะ แต่ product นี่เป็นคำสั่งของ Maxima คูณกันแล้วก็มีความหมายเท่ากับตัวนี้1คูณ8คูณ15คูณ22คูณ29ถึง 2,500 ผลคูณตัวนี้มี 5 เป็นตัวประกอบกี่ตัว 91 ตัว นะใช้ฟังก์ชัน programming ของ Maxima มี 11 เป็นตัวประกอบกี่ตัวนะ37 ตัว นะโดยใช้โปรแกรมนะกับวิธีจริงคำตอบต้องเท่ากันนะ Maxima นะคำสั่ง factor ก็จะแยกตัวประกอบให้เห็นทั้งหมดเลย นะเนี่ย1คูณ8คูณ15คูณกันถึง 2,500 นะ Maxima แยก factor ให้เห็นหมดเลยนะเพราะฉะนั้นตรวจสอบคำตอบได้ ต่อไปใช้ภาษา R นะ R Studio รับค่า n n คือ 10 factorial รับค่า p p เป็น 5 เขาเป็น 0 while loop แต่นี่คือสัญลักษณ์ว่า n หารด้วย p เหลือเศษเท่าไหร่ ถ้าเหลือเศษ 0 ก็หมายถึงหารลงตัว ถ้าหารลงตัวเขาเพิ่มค่า 1 เก็บไว้ที่ตัวแปรเขา n ลดขนาดลง p ก็ n ส่วน p ฝากไว้ที่ n วนใน while loop จนกระทั่ง p หาร n ไม่ลงตัวพิมพ์ค่าเขาออกมา ผังงานเดิมเห็นไหมใช้ภาษา Mathcad Maxima Mathematica R นะ ผังงานเดียวกัน n เป็น 10 factorial p เป็น 5 รันโปรแกรมแล้ว 10 factorial มี 5 เป็นตัวประกอบ 2 ตัว เลข 2 ตัวนี้เป็นผลมาจากการรันโปรแกรมนะ ภาษา C บ้างเนี่ยภาษา C นั่นน่ะ format ภาษาก็ต้องมี include integer main นะสาระสำคัญก็เริ่มที่ np รับค่าอะไรมะ np เขา นะตัวแปรจำนวนเต็ม n 120 p เป็น 5 เขาเป็น 0 while loop สัญลักษณ์ตัวนี้นะเมื่อกี้ภาษา R เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์2ตัวนะหารเหลือเศษเท่าไหร่เนี่ย พอภาษา C n นะหาร p เนี่ยเศษเป็น0ไหมเศษเป็น0แปลว่าหารลงตัว หารลงตัวก็เขาบวก1เก็บไว้ที่เขา n ลดขนาดลงนะ n ส่วน p ฝากไว้ที่ n ก็จะได้ตัวประกอบของ n มาเรื่อยๆจนกระทั่ง นะ p หาร n ไม่ลงตัว ออกนอกลูป while พิมพ์ค่าเขา อันนี้ก็รันโปรแกรมภาษา C นะ ไปใช้ online editor แล้วก็รันโปรแกรมได้เลยนะ ในเรื่องของภาษา C ก็บันทึกคลิปให้ดูแล้วล่ะนะ Mathematical programming นะ Playlist มีนะ ขณะนี้ก็เกิน 30 คลิปแล้วนะไปดูได้เลยนะ แนะนำการใช้ Editor C นะ รันโปรแกรมแล้วนะ มี ตัวประกอบเลข 5 อยู่ 2 ตัวนะ ต่อไปภาษา Python นะ n 120 p 2 เขาเป็น0นะถ้านะ p หาร n ลงตัว เพิ่มค่าเขา1เก็บไว้ที่ตัวแปรเขา นะ n ส่วน p ฝากไว้ที่ n วนลูปจนกระทั่ง p หาร n ไม่ลงตัว วนออกมาบรรทัดนี้พิมพ์ค่าเขา120 มี 2 เป็นตัวประกอบ 3 ตัวนี่เป็นผลมาจากการรันโปรแกรม ก็จะเห็นว่าเนี่ยผังงานเนี่ยนิ่งเหมือนเดิมเนี่ยจะใช้ภาษาอะไรจนกระทั่งถึงภาษา Python ก็ยังใช้ผังงานอันเดิม อันนี้ก็นะ โปรแกรมตัวจริงแล้วนะ Python บรรทัดที่ 1 2 3 สั่งรันโปรแกรมได้8นะ10 factorial มี 2 เป็นตัวประกอบกี่ตัว 8 ตัว นะก็แปลว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมหาตัวประกอบจำนวนเฉพาะใน n ได้นะ Mathcad Maxima MATLAB ภาษา R ภาษา C ภาษา Python นะมีโปรแกรมคำนวณวิธีจริงก็มีนะ อ่ะมาดูมาหน้าสุดท้ายกัน A เป็น 1 ผลต่างร่วมเป็น 3 มีทั้งหมดนะ334 พจน์ ลงท้ายที่0กี่ตัวเราก็จะหาตัวประกอบเลข5นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ผลคูณของลำดับเลขคณิตตัวนี้นะ พอคูณเสร็จแล้วนะตัว m ว่าฝากไว้ที่ n p เป็น5นะ พอรันโปรแกรมนะเมื่อกี้เรายังรันได้เลย นะแต่ตอนนี้รันไม่ได้บอก overflow error แก้ปัญหายังไง นะวิธีจริงตอบไปแล้วนะเมื่อกี้นะ วิธีจริงตอบไปแล้วจัดรูปพิชคณิตนะแต่พอใช้ programming เลขมันโตเกินไป โปรแกรมทำงานไม่ได้โปรแกรมไม่ได้ผิดอ่ะถูกต้อง นะ เราจะแก้ปัญหายังไงก็ ติดตามคลิปต่อไปนะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาเท่านี้นะวิธีจริงนะวิธีใช้ programming แต่พอเลขโตเกินไปเดี๋ยวเราจะไปแก้ปัญหากันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ